อย
นะครับ ผมบักโนว่าบางแสนไฟท์คลับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไฟท์คลับ
อ่าก็อยู่ที่ชลบุรี
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอลูฟี่เคยต่อยลูฟี่ไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมการต่อยลูฟี่ยัง
อ่ะศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอลูฟี่นะ
เจอเบียด
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ แก้เป็นดี
อ่าเราไปต่อยตามสไตล์ไป ไปแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ตะวันนาเนี่ย
<laughs> วันนั้นต่อยกับ
เปียวสิงห์เนี่ยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสองครับ
อ่า เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ก็วันนี้ร้อย
ร้อยสิบเจ็ดเหมือนกัน
เท่าเดิมเลยเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ เกินจุดหกครับ
จุดหกออกกันเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะ
นิดหน่อย
ร่างกายตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเมาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สามสี่โลนะ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบมั้ง
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
เด็กยโสธรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวยโสธร ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
วันนี้ อ่า วันนี้คู่เอกช่วงสองด้วย อ่ะ วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ